มาครับทุกคนบานนี้หลังจากที่บรรยายสรรพคุณแล้วเรียบร้อยนะครับเฮามาซิมเบิ่งอู้แต่ว่าหอมครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย อืมได้การเลยได้การเลยนะครับกินกับข้าวสวยซื่อๆ ก็แซ่บได้แบบที่ว่าเขาเอิ้นว่าไงเฮาลุกขึ้นมาบ่ทันมีอีหยังกินเนาะนี่เดี๋ยวผมสิลองกินกับข้าวสวยอย่างเดียว มันสิเป็นรสชาติแนวใด อืม แซ่บครับพี่น้องแบบมันบ่เผ็ดแห้งมันหอม อืม มันข้าวสวย อืม ผมได้ผักอันนี้มา นี่ครับ นี่ก็ผักอันนี้ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับนี่ก็ผักอันนี้ เอาใส่แบบนี้ อืม แซ่บ แซ่บพอกันเลย เบิ้ง อืม ที่เด็ดมันอยู่ที่นี่ครับไข่ดาว เขาเอาใส่แบบนี้ อืมไข่ดาวเยิ้มครับพี่น้อง อืม มันคำใหญ่ไป นี่ครับ นี่โอ้ แซ่บ แบบที่ว่าเมนูง่ายๆเมนูเร่งด่วนครับพี่น้อง อืม อืม แบบต้มผมก็มี เดี๋ยวผมจะเอาใส่แบบนี้ โอ้ นี่ครับ โอ้โห อืม แซ่บอีหลี อืม นี่ครับ ตักเอาแบบนี้ เอากับมัดเฮ็ดแบบนี้ โอ้ <laughs> แซ่บ บัดสิแซ่บ กินข้าวกับน้ำพริกก็แซ่บบ่นะ อืม บ่เผ็ดแห้ง รสชาติกลางๆนะครับผมเป็นคนที่แบบว่าบ่กินเผ็ด กินรสชาติกลางๆบ่เผ็ดแห้งแล้วก็บ่ถึงกับบ่เผ็ดนะครับอืม ซ้ำนี่พอดี อืม จัง แล้วเศร้า <coughs> แล้วเศร้าแล้วเศร้ามื้อเนี่ย อืมอืม อืม ไข่ดาว กินไข่บำรุงไข่ไข่สามหน่วยมื้อเนี่ย ไข่ขาว เบิ่ง อีกจักหน่อยครับ อย่าให้ซอสมันถึก เดี๋ยวมันสิบูดแบบเฮากินบ่เบิดแบบนี้ครับ ปิดฝา แล้วก็เอา เอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับเก็บไว้ในความเย็นสามารถเก็บไว้กินได้โดนนะครับพี่น้อง นี่ ไข่ซื่อๆครับเป็นนี่ มื้อนี้บ่ได้มาให้กับข้าว มากินให้เบิ่งเวลาหน่อยๆครับพี่น้อง เวลาเร่งด่วนเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดธุระแล้ว ผมเลยกินแบบนี้นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดแบบว่า มีธุระมีชั่วโมงเร่งด่วนเนาะทุกมื้อทุกมื้อนะครับพี่น้อง ควรมีตัวนี้นะครับไปติดครัวไว้ นะครับกินบ่เบิดเก็บใส่ตู้เย็นไว้เก็บไว้กินได้โดนๆไข่ทอดไข่ต้ม นะครับเข้ากันไข่อีหลีอย่าลืมไปจัดตามได้นะครับพี่น้อง ตะกร้าเหลืองด้านล่างเด้อนะครับสำหรับแอปดำนะ แต่ว่าแอปฟ้าทักเข้ามาครับเดี๋ยวผม ส่งลิงก์ให้ ไปละครับผม